สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับผมอาจารย์โต๊สโตโยต้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ในงานเปิดตัวนะครับ Toyota Yaris ATIV 2022 รุ่นใหม่นะครับวันนี้นะครับเป็นงานเปิดตัววันแรกนะครับเราจะได้รู้สักทีนะครับไขข้อข้องใจว่าเอ้ยสงสัยกันมานานรถรุ่นใหม่หน้าตาเป็นยังไงเครื่องยนต์เป็นยังไงราคาเท่าไหร่นะครับวันนี้จะมาดูกันสักทีนะครับอ่ะเนื่องจากวันนี้คนเยอะมากนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูไฮไลท์ของงานก่อนรถที่มีชุดแต่งนะครับคันนี้ครับ ATIV Premium Lusso นะครับเดี๋ยวจะมาดูว่า Lusso เนี่ยมีชุดแต่งอะไรบ้างนะครับชุดแต่งของ Lusso จะประกอบไปด้วยสเกิร์ตกันชนด้านหน้าตัวนี้นี่ทำให้มันดูสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่แล้วก็ดูในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับคันนี้เนี่ยพื้นฐานของตัวรถเนี่ยเป็นรุ่นพรีเมียมราคา 659,000 นะครับจุดเด่นของคันนี้เวลามองเห็นชัดๆเลยคือดิสเบรกจะ4ล้อนะครับรุ่นไหนที่มีดิสเบรก4ล้อรุ่นบนเนี่ยดิสเบรก4ล้อจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแต่2รุ่นล่างจะเป็นดรัมเบรกด้านหลังเบรกมือจะเป็นก้านดึงนะครับให้ยางแบบโยโกฮาม่าบลูเอิร์ธนะครับเอสตัวนี้ล้อจะเป็นขอบ 16 นิ้วครับล้อขอบ 16 นิ้วนะครับนี่มากับยาง 195 60 ขอบ 16 นะครับแล้วมาดูด้านหลังกันบ้างด้านหลังจุดเด่นมีอะไรบ้างนะครับในส่วนของตัวด้านหลังก็จะมีในส่วนของเสาอากาศครีบฉลามนะครับ สวดทรงสวยงามนะครับแล้วก็รับสัญญาณได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลังตัวนี้เป็นแพ็กเกจของตัว Lusso ในส่วนของตัวด้านในนะครับเนื่องจากคันนี้เป็นแพ็กเกจแบบพรีเมียมเป็นตัวรองท็อปนะครับในส่วนของตัวอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆเนี่ยก็จะเน้นไปทางเรื่องของความหรูหรานะครับเป็น piano black แล้วก็เป็นแพ็กเกจหนังเรามาดูข้างในกันไหมลักษณะภายในคอนโซลนี่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นะครับเหมือนว่ามันอยู่ใน Veloz มาก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยเฮ้ยพวงมาลัยคล้ายๆกับ GR Yaris เลยอะนะครับคล้ายๆ GR Yaris เลยก็มีพวงมาลัย multifunction มีกดปุ่มดูกล้องมองรอบคัน 360 องศาได้ ซึ่งกล้องมองรอบคัน 360 องศาเนี่ยก็จะมีคันนี้เป็นรุ่นพรีเมียมรองท็อปก็จะมีนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Dynamic Radar Cruise Control แบบ All Speed Range นะครับ หน้าปัดนี่ก็ ดีไซน์คล้ายๆกับตัว Veloz นะครับ คันนี้ก็จะมีในส่วนของไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติ แล้วก็กดปุ่ม Start ที่มีทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Air Auto Air Auto ตัวนี้มีกรอง PM 2.5 ได้ด้วยนะ นี่มีปุ่ม PM 2.5 นะครับนี่ แล้วก็มีไฟบอกเตือนเข็มขัดนิรภัยของผู้โดยสารตอนหลังทั้ง 3 ตอนนะครับ มีในส่วนของตัวช่อง USB ด้านหน้าให้ 2 ช่องนะครับ ด้านหลังก็มี 2 ช่อง อย่างที่บอกคือรุ่นไหนที่มีดิสเบรก4ล้อนะครับ ก็คือเบรกมือจะเป็นไฟฟ้าแล้วก็มีเบรกโฮด้วยนะครับ ก็คือเป็น 2 รุ่นบนนั่นเอง แต่ถ้า 2 รุ่นล่างเนี่ยรุ่นสปอร์ตกับรุ่นสมาร์ทเนี่ย ดิสเบรกด้านหลังเบรกจะใช้เป็นดรัมเบรกนะครับ แล้วก็เบรกจะใช้เป็นมือดึงนะครับ เป็นเบรกก้านนะครับ คันเกียร์นะครับก็จะเป็นแบบรางตรงเหมือนรถสมัยใหม่แล้ว แล้วก็มี sequential shift สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้เหมือนเกียร์ธรรมดานะครับ ก็เพิ่มอรรถรสนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะครับ หน้าจอก็จะ มีขนาดกว้างถึง 9 นิ้วนะครับ แล้วก็มีบอกรายละเอียดต่างๆ คล้ายๆ Veloz ซึ่งมันจะบอกในเรื่องของความเอียง อุณหภูมิน้ำ แล้วก็โวลต์ของแบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว กล้องมองหลังนะครับที่ทำงานควบคู่กับกล้อง 360 องศาก็จะให้ภาพค่อนข้างชัดเจนนะครับในส่วนของทัศนวิสัยภายในเวลาที่เข้ามานั่งเนี่ย feeling มันดูผมว่าดูดีกว่าคันเดิมเยอะเลยนะเพราะว่า รถคันนี้นะครับรถคันนี้มันกว้างกว่าเดิมนะครับ1เซนนะครับ1เซนนี่เหมือนจะน้อยนะแต่ไม่น้อยนะครับแล้วก็สูงกว่าเดิม1เซนนะครับแล้วในส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของรถเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่ามันโปร่งโล่งสบายมากขึ้นอาจจะเป็นในเรื่องของดีไซน์การออกแบบคอนโซลต่างๆก็ได้นะครับ มีแพ็กเกจต่างๆที่ ในเรื่องของตัว safety เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์นี่มีปุ่มด้วยเซ็นเซอร์เปิดปิดเซ็นเซอร์รอบคันมีระบบ Stop Start System นะครับที่เวลาเครื่องยนต์ติดติดดับๆเวลาที่รถติดนะครับแล้วก็มีแพ็กเกจ Toyota Safety Sense นั่นก็คือรถช่วยเบรกให้ตั้งระยะห่างระหว่างรถเรากับรถคันหน้าแบบ All Speed Range ถึงจนถึงจุดนิ่งเลยนะครับแล้วก็มี Lane Departure Alert นะครับเตือนเวลารถออกนอกเลนแล้วก็พวงมาลัยหน่วงกลับรวมไปถึง Auto High Beam เปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับรถคันนี้ก็มีถุงลมให้ถึง 6 ใบนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวพวงมาลัยกับแป้นเบรกยุบตัวได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะจะเป็น WIL นะครับดูดซับ แรงกระแทกเมื่อโดนชนจากด้านท้ายนะครับจะสังเกตว่าเบาะนี่เป็นหนังแบบนุ่มนะครับเวลาผิวสัมผัสกดเข้าไปนี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ย ของแพงของแพงอันนี้ของแพงแล้วก็เบาะจะเป็นหนังสลับกับผ้านะครับให้ลวดลายที่ค่อนข้างสวยงามนี่มีแถบ strip ตรงนี้ด้วยนะครับ ให้รายละเอียดค่อนข้างดีนะครับรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตัวเพดานก็มีลายนี่ไฟเก๋งอ๋อไฟเก๋งเป็น LED ด้วยนะครับเป็น LED ด้วยมีกล่องเก็บแว่นตาอุ๊ย ซ่อนเงินได้ซ่อนเงินได้นะครับ โอเคแล้วก็ในส่วนของตัวนี่ครับโอ้โห กระจกส่องหน้าจะใหญ่ไปไหนเนี่ยเต็มอันเลยนะครับไปดูคันอื่นกันอ่ะต่อมานะครับเราก็มาดูตัวเริ่มต้นกันบ้างดีกว่าเริ่มต้นสำหรับคนที่แบบมีรถคันแรกนะครับหรือว่าเพิ่งเริ่มเก็บเงินได้นะผมว่าคันนี้เหมาะมากนะครับเราไปดูกันดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ทางด้านหน้านะโฉมออปชันเนี่ยส่วนใหญ่จะเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวไฟหน้าไฟท้าย LED นะครับล้ออลลอยขอบ 16 นิ้ว Push Start Smart Key นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของเครื่องเสียงจอสัมผัส 8 นิ้วนะครับมาเรามาดูกันดีกว่ามีอะไรบ้างด้านข้างนะครับมี Push Start Smart Key ด้วยนะครับนี่มาดูด้านท้ายดูข้างนอกก่อนพาดูข้างนอกก่อนอันนี้เป็นด้านท้ายได้เหมือนกันทุกรุ่นไฟท้าย LED นะครับ แล้วก็จุดเด่นนี้เห็นไหมข้างล่างจะมีเหมือนตัวแผง diffuser เป็นตัวที่มันรีดลมออกมานะครับทำให้การระบายอากาศเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะคล้ายๆกับพวกรถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์นะครับ นี่ดูพื้นที่เก็บของกันดีกว่าโอ้โห ใหญ่โตมโหฬาร มีอะไรบ้างเนี่ยขอส้นหน่อยขอรื้อหน่อยนี่มีช่องเก็บของได้ด้วย น้ำมันเติมได้ถึง E20 นะครับน้ำมันเติมถึง E20 แอนนี่เราเข้ามาในรุ่นเริ่มต้นโอ้ยโอ้โหนี่รุ่นเริ่มต้นนะครับมีพวงมาลัย multifunction นะครับมี push start มีหน้าจอเครื่องเสียงจอสัมผัส 8 นิ้วช่อง USB อยู่ด้านบนนะครับแอร์ยังเป็นออโต้เลยถือว่าดีแล้วครับสำหรับราคา 539,000 ผมว่าดีกว่ารุ่นเก่าๆที่ทาง Toyota เราเคยทำมาอีกเยอะเลยนะครับ เรามาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นที่ 2 รองจากด้านล่างขึ้นมาครับก็คือดีกว่ารุ่นสปอร์ตอีกนะครับคันนี้คือรุ่น Smart นะครับราคา 584,000 นะครับแต่คันนี้ไม่ธรรมดานะครับมีชุดแต่งโครเมียมนะครับเราเรียกว่าชุดแต่งเชียโร่นะครับราคา 8,690 บาทจากโตโยต้าเลยมีอะไรบ้างส่วนมากก็จะเป็นชุดแต่งเน้นที่มันแบบโครเมียมโครเมียมนะครับนี่ โครเมียมเห็นไหมครับชุดแต่งโครเมียมแบบนี้มีสัญลักษณ์ Yaris ATIV ด้วยผมว่ามันเป็นชุดแต่งให้อารมณ์แบบความเน้นความหรูหรานะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมีตัวเบ้ามือจับโครเมียมอันนี้คือกันรอยกันเล็บได้เป็นอย่างดีเลยนะครับก็มีทั้ง4บานนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวชิ้นท้ายนะครับชิ้นท้ายคิ้วคาดฝาท้ายเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับคิ้วคาดฝาท้ายเป็นโครเมียมแบบนี้ นะครับ ให้อารมณ์แบบดูแบบ หรูหราขึ้นมาอีกสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันแบบเลอะเทอะเยอะแยะนะครับ นี่แล้วก็มีคิ้วกระจังหน้านี้ด้วย โครเมียม ทั้งหมดนี้4ชิ้นเนี่ยอยู่ในแพ็กเกจเชียโร่นะครับราคา 8,690 บาทนะครับราคา 8,690 บาท รุ่นนี้เป็นรุ่น Smart นะครับเราลงไปดูข้างในดีกว่าว่ารุ่น Smart เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ โอเค พอเวลาเข้ามาให้อารมณ์แบบเอ้ย two-tone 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 มีอะไรต่างจากคันเมื่อกี้บ้างสังเกตชัดๆนะแผงข้างด้านนี้จะมีหุ้มหนังแล้วก็เย็บ stitching ด้วยด้ายนะครับ แล้วก็แพ็กเกจด้านบนนี้เป็นหนังนะครับเห็นไหมมีเย็บด้ายแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงจอสัมผัสเห็นไหมจะเปลี่ยนไปอันนี้จอจะใหญ่กว่าเดิมอันนี้เป็นจอ9นิ้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Air Auto มีเหมือนกันเหมือนคันนู้น แพ็กเกจด้านล่างอันนี้เหมือนคันนู้นนะครับแล้วก็ปุ่มกด Start อันนี้เห็นไหมมันจะมีโครเมียมให้ด้วยโซนกลางจะเป็นแบบ piano black นะครับประตูจะคล้ายๆกันแต่ว่าประตูจะมีในส่วนของตัวมือจับที่เป็น metallic และนี่ครับคือเรือธงของรุ่นนะครับ Yaris ATIV Premium Luxury นะครับคันนี้ราคา 689,000 บาทนะครับคันนี้มากับสี Platinum White Pearl นะครับ Platinum White Pearl ต้องเพิ่มอีก 7,000 บาทนะครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าจุดเด่นของรถเขามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างให้เรารู้ๆกันอยู่นะครับว่า2ตัวบนนะครับจะมีกล้องมองรอบคัน 360 องศามาให้นะครับในส่วนของ 2 ตัวบนนะครับแล้วก็จะมีแพ็กเกจ Toyota Safety Sense เนี่ยที่เป็นแบบ All Speed Range นะครับ ACC นะครับตั้งแต่จุดหยุดนิ่งเลยนะครับในส่วนของตัวเรดาร์ที่อยู่ตรงโลโก้เนี่ยเราย้ายไปอยู่ด้านบนแล้วนะครับคือเป็นกล้องคู่เลยเป็นกล้อง stereo camera นะครับคือมันจะทำงานได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็เวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆเวลาเปลี่ยนชิ้นส่วนมันจะง่ายกว่านะครับโอเค โอ้โหสัมผัสกลิ่นอายของความฮารูฮาราระดับ luxury นะครับจุดสังเกตเวลาที่เราเข้ามานั่งนะครับสีแดงเนี่ยจะเด่นมากเลยในรุ่นท็อปนะครับเพราะฉะนั้นรุ่นท็อปเนี่ยถ้าเราซื้อคันนี้นะครับแล้วเบาะแดงนะจะรู้เลยว่าคันนี้คุณซื้อรุ่นท็อปนะครับแล้วก็ลายของเบาะนะจะเป็นลาย Diamond Shape เป็นลายข้าวหลามตัดนะครับซึ่งลายพวกนี้ผมสังเกตนะมันอยู่ในรถ ราคาแพงๆนะรถหรูๆนะครับแล้วก็ในส่วนของรุ่นท็อปโอ้มันเน้นในเรื่องความหรูหราสุดๆเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวลำโพงนะครับลำโพงเราจะใช้ลำโพง Pioneer นะครับซึ่งเกรดของลำโพงเนี่ยก็จะดีขึ้นกว่ารถที่ ATIV รุ่นอื่นๆนะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับจุดเด่นนะครับโอ้โหเวลาแพ็กเกจหนังพวงมาลัยดูมันดูจับแล้วมันนุ่มมือกว่าเดิมอีกอะนุ่มมือกว่าคันที่ผ่านๆมานะครับเพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับ คนที่ชอบอะไรของความเป็นท็อปของความเป็นที่สุดนะครับของความหรูหราระดับสุดยอดนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยจะเหมาะที่สุดในราคา 689,000 บาทนะครับสีขาวมุก Platinum White Pearl เนี่ยเพิ่ม 7,000 บาทนะครับโอเคครับในส่วนของเจ้าตัว Yaris ATIV ตัวใหม่นะครับเรายังคงใช้เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับเทคโนโลยีวาล์วแปรผัน Dual VVT-iE เหมือนเดิมนะครับซึ่งเราจูนใหม่นะครับให้เครื่องยนต์กระฉับกระเฉงมากกว่าเดิมจากปกติ 92 แรงม้าเป็น 94 ม้าเพิ่มมา 2 ตัวนะครับแล้วก็แรงบิดนะครับจากเดิม 109 นิวตันเป็น 110 นิวตันนะครับจากที่อาจารย์โต๊ะเคยลองขับมานะครับให้ความรู้สึกว่ารถอย่างรถรุ่นเก่าๆเนี่ยเวลาที่เราปล่อยเบรกนะครับรถจะไม่ค่อยไปแต่คราวนี้พอเวลาปล่อยเบรกปุ๊บรถไหลเลยคือเหมือนกับรถที่มีขนาดเครื่องประมาณ 1,500 หรือรถที่มีกำลังแรงม้าสัก100แรงม้านะครับมันจะไปแบบเรื่อยเลยเพราะนั้นออกตัวจะสบายมากขึ้นอัตราเร่งเวลาที่ต่อเกียร์7 speed เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับในส่วนของอัตราเร่งเนี่ยถือว่าค่อนข้างนุ่มนวลเกียร์เนี่ยเปลี่ยนได้อย่างราบรื่น smooth มากๆนะครับโอเคในส่วนนี้ของอาจารย์โต๊สเนี่ยก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนคลิปหน้านะครับอาจารย์โต๊สจะพาทุกท่านไปพบกับรถอะไรขับรถอะไรที่ไหนยังไงโปรดติดตามชมนะครับวันนี้ Stay safe รักษาสุขภาพ Enjoy การใช้รถสวัสดีครับ
เพราะหากว่ามีพรุ่งนี้และไม่มีเธอฉันคงไม่รู้